พระองค์มอบถุงยังชีพและอุปกรณ์กีฬาพระราชทานให้กับนักเรียนและราษฎรที่ตำบลท่าแฝกอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ที่โรงเรียนบ้านไผ่งามวิทยาตำบลท่าแฝกอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นายอุดมอินทองนักจัดการในพระองค์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณปฏิบัติการเป็นประธานแทนพระองค์มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนไผ่งามวิทยาจำนวนหกทุนโรงเรียนบ้านงอมมดจำนวนห้าทุนพร้อมทั้งนำถุงยังชีพและอุปกรณ์กีฬาจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบชุดมอบให้แก่นักเรียนและราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่ตำบลท่าแฝกอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ ตำบลท่าแฝกอำเภอท่าปลาเป็นตำบลที่อยู่ในพื้นที่กันดารอยู่ห่างจากอำเภอท่าปลาแปดสิบกิโลเมตรมีประชากร สี่พันสี่ร้อยสิบแปด คน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง หลังคาเรือนประชาชนในพื้นที่มีอาชีพทำการเกษตรและรับจ้างพืชเศรษฐกิจสำคัญคือข้าวโพดและถั่วค่ะ